เฮ้ย โอ้โห มาอีกแล้วโซอี้ ช่วยเลขคี่ อันนี้เลเวลเป็นเลขคี่นะครับ 3 5 7 9 ก็ง่ายสุดพยายามขึ้น 9 ถ้าทำ9แล้วเล่น value เล่น value เหรอเล่นอะไรอ่ะ มัน 7 มันเล่นไม่ได้เหรอเนี่ย มันต้องบังคับ 9 อ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีต่อเราดิ เพราะว่าเราจะได้เอาตังค์ไปขึ้นเลเวล ผมจะได้เอาตังค์ไปขึ้นเลเวล เฮ้ย ผมซื้อได้ทุกตัวเลยนี่หว่าใช่ไหมมันไม่เสียตังค์ งั้นผมควรทำ turn นี้ให้เป็น 10 บาทไปเลยปะเอาไม่เอา เอาไอ้เหี้ยขาย turn นี้มันก็ไม่ได้ตังค์นี่หว่า มันจะ10 บาทได้ไงวะ โทษโทษลืมลืม ลืมลืม
Never a dull moment.
เหี้ยชินไปหน่อยมันจะ10 บาทไงวะ มัน10ไม่ได้ดิ
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ลืมมันไม่ได้หยิบ ไม่ค่อยได้หยิบอันนี้ผมไปขายตัวละครเฉย เราควรซื้อทุกตัวนะครับ มี shop 5ตัวเราซื้อหมดเลย เพราะเราไม่เสียตังค์ซื้อแล้วดูว่าอะไรที่มัน2ดาวไอ้ที่เอามาเหมือนเราเนี่ย Everything must go เล่นได้หลายภาพมากไง Everything must go เล่น reroll roll 50 บาทก็ได้ เล่นขึ้นเวลก็ได้ เก่งทั้งสองรูปแบบเนี่ยแจ็ค2เราลงทำไมเราถึงชนะวะ เราลงอัมเบิลต้นเกมปะอุ้ย Wedding Trainer 1 ได้ Invoke กับ Embel Umble อุ้ยเก่งนะ Invoke ก็เนี่ยอารูนเป็น Invoke กับ Umble สิ่งที่ควรทำที่เร็วที่สุดของ Everything Must Go นะครับ ไม่ควรทำอะไรเลยจนกว่าจะ50 บาท ถ้าถามผมนะ ถ้าพี่ได้อันนี้มาเราควรทำอะไรดีครับ ไม่ควรทำอะไรเลยครับ จนกว่าเราจะมี 50 บาท 50 บาทเราเลือกเอาว่าจะเล่น roll หรือจะเล่นขึ้นเวล เพราะยิ่งต้นเกมคุณดันไป up level เยอะ คุณก็ต้องยิ่งมารอดอกเบี้ยนานขึ้นเรื่อยๆ นานขึ้นเรื่อยๆ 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 นี่ไงคนหยิบ Augment Ghostly มา Haunted House ผมมี item อะไร ผมมีกุนซูน้ำตา อยากได้โชจิน ประตูวูคงที่อ่านตอนนั้น Encounter น้อง ประตูก็ประตูดิ เนี่ยเกมนี้ไม่มีประตูเห็นปะเพราะผมโดน Encounter เหนื่อยวะ Encounter ก็ Encounter ประตูก็ประตูดิ เอาสักอย่างให้กูเลือกอะไรได้มั่งอะเลือกไม่ได้พี่ ผมจะเรียกประตูเนี่ยอย่างเกมเนี้ยพี่เกมนี้พี่ได้ประตูอะไร ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ประตู แล้วทำไม EXP พี่เป็น3579อ๋อได้ Encounter ครับ ประตูไม่มี เลือกอะไรไม่ได้เลย เราสาวสตรีเลเวล5แล้วออนเสนอตัวเลือกโบราณ อันนี้มันยังไม่แก้ใช่ไหมมันยังบั๊กอยู่ใช่ไหมเอ้ย แก้แล้วเหรอไอ้คือแก้แล้วเหรอทำไมมันเลือกได้เลย <laughs> คือเราเอาเงินเหรอเราเอา sniper ผมก็ต้อง sniper ผมเจ็บอะใช่ sniper Who the sniper นันเดเนสกาลงได้ตัวหนึ่งลงใครวะ เทรช
I herald the greatest blessing.
นี่ไอ้นี่ตัวเฟกด้วย โยลิกเป็นอะไรชูมือค้าง skill มันเวลา mana เต็มมันจะเหมือนแบบชูมือเพื่อดูดเลือดอะเฮ้ยจ้ะ นี่แอนิเมชัน cast อะมอนหน้า sniper เดซิ <laughs> ให้มันมาก่อนเถอะ ผมขึ้นเวลไม่ได้อะผมต้องรอ50 บาทอย่างเดียวผมทำอะไรไม่ได้ อิงชาโดผมได้อะไรนะ ได้ฟูลี่ อิงแชร์ผม3แล้วนี่หว่าแต่ว่าผมไม่มีตัวหลังอะเลยผมต้องการอิงแชร์ที่เป็นตัวหลังอะเพราะว่าเราจะได้ใส่ฟูลี่กุนซูสไนเปอร์ฟอร์สก็ Volibear ปะ ไม่เชื่อผมมีอะไรตลกตลกเล่นแล้ววะ เนี่ย ผมมีอะไรตลกตลกเล่นแล้ว โดนน้อง โดละโดละ Volibear 2ตัวแล้วด้วย Volibear Sniper Force เคเทน่า50แล้วครับเรามีเบเฮมอส2แล้วก็อิงแชโดว์3เทมแทงเรามีอะไร จริงๆเรามีสติลฟาสฮาร์ดกับรีเดมซัดเลยปะ ซัดเลยอ่ะผมแพ้เยอะเกินอ่ะ แพ้มา4 streak แล้วอยากชนะแล้วโอ้ชนะหน่อย ที่เนี่ย2ตัวนี้น่าหยิบนะผมต้องการตัว2ดาวมายืนอะเชี่ยมาแล้ววะ Volibear Sniper Force แบร์กุนสู้ อ่ะดิ ตีครบ3ที mana เด้งใหม่ไม่เลือกไม่ล็อก เทอร์นี้แล้วเธอหน้าเรา50แล้ว50เราทำอะไร roll เหรอไม่ปะ ถ้า roll ควร roll 7เพื่อ Volibear 2ดาวอะไรเพราะว่าเวล5ต่อไปมันเป็นเวล7 augment นี้ขึ้น9ขึ้น10ไหวไหมขึ้นไหวดิอุ้ย lucky streak เราควรโลภปะไม่ปะผมว่าซ้าย ได้รับทอง20ทันที แล้วก็1บาททุก turn ทุก turn ทุก turn ผมว่าซ้ายว่ะ
Your ancestors will feel this.
งั้นเราโลภเกินไปนี่ไง duelist อีกตัว ถ้า duelist อีกตัวผมเล่นอย่างนี้ได้
You forgot to bow.
อย่างนี้ได้ แล้วก็ เมโกะ แทง ก็อย่างนี้ โอเค ก็เลยก็ตัดสินใจเอาว่าจะขึ้นเวลหรือว่าจะ roll ก็สั่งอันนี้ทำอะไรได้ศัตรูโอ้ยกดตกใจข้อมูลไม่อ่านภาษาไทยก็มีอย่าอธิบายเฮียเล่นทุกเกมอธิบายทุกเกมน้องไม่ไหวแล้วปับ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 เชี่ยดู Volibear ผม ซีมีไมวอล ซีมีไม Volibear ซีมีเบอร์ ห้าดีกว่าเอท็อปอีกตัว ผม roll ทีหนึ่งนะ ไม่เจอว่ะอันนี้ roll ได้อีกทีนะเพราะว่าเราซื้อ0 บาท ปุ๊บ ไม่เจออยู่ดี ถ้างั้นกินเด็ดอันนี้ไม่เอาได้ซื้อกินเด็ดไว้เผื่อ2ดาวซื้อกันหน้าแทนกุนซูพี่ขึ้นไวมากก็ขึ้นไวมากเพราะไอ้แทททูฟูลี่นี่แหละ เพราะว่าฟูลี่เมื่อฆ่าได้ attack speed ได้ 40% ถ้า take down ได้ มันก็เลย combo กับกุนซู Volibear มีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับจาก skill นะครับตี2ครั้งแรกดูดเลือดครั้งที่3 stun ปุกปักปุกปัก เฮ้ยเมื่อกี้คินเดตมันกระโดดแล้วมันโดด stun วะ หนีไปไหน หนีไปไหนมานี่ปุกปักปุกปักปุกปัก ไอ้เหี้ย work เบอร์ Volibear work เบอร์ work ต้นเกมนั่นแหละอยากเล่าอยากได้อะไร item tank อีกชิ้นหนึ่งป่ะจบๆเอาแล้วโยนี้ไม่เห็นขึ้นมาอธิบายเลยขึ้นอธิบายแล้วผมไม่ได้มองผมเหลืออะไร Warmog Armor หรอหรือว่า Sunfire วะไม่ผมหาของ fighter ดีกว่า Bloodthirster มีป่ะ Bloodthirster ไม่มีแต่มี Gunblade Gunblade ได้นะ Red Buff แล้วกัน Red Buff เอาไว้ตัด heal overall ช่วง late game ต้องรีบเวล7อัพโล แจ็ค2ดาวหรือยัง2ดาวแล้วเซนนามี2ตัวขายเทรด ฝึก
In darkness, we find ourselves.
นี่ไม่เล่นแล้ว ฝึก ผมอยากขึ้น7อ่ะเทอร์น่าจะขึ้นได้ละขึ้น7ขึ้น7ลงได้อีก2ตัวก็ ไม่ อยากหาคนใส่ red buff Volibear 3ไม่เล่น ผมจะขึ้นเลเวล9ใช่หรอมันเก่งจริงหรอ <laughs> บิวเนี้ย ถ้า roll คุณต้อง roll เวล7ด้วยนะอย่าลืมว่ามันเป็น ไอ Encounter Zoe นะครับ ไม่ roll 7ก็ต้อง roll 9เลือกเอาเลย แต่ถ้า roll Volibear ก็คือ roll 7ใช่หรือเล่นวะไม่เล่นเอ้ยหรือเล่นวะ ไม่ลองไม่รู้ เนี่ยเวล7แล้วเนี่ย เฮ้ยหรือเล่นดีวะไปไงดีวะคนดูเอาไงดีวะเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี มันก็ต้องคอนเทนต์อยู่แล้วปะ ถ้าถอดของไปใส่อูเดีย <laughs> เพื่อวิทยาศาสตร์ ถ้าเพื่อวิทยาศาสตร์อิง5ได้อะไรอิง5ได้ Vitality ถ้างั้นเราจะเล่นแค่อิง3อิง3แล้วก็ดูลิสเยอะๆเงี้ยเหรอ ไปเพื่อวิทยาศาสตร์มาไป เราเวล9เราเก่งอยู่แล้วนะ เนี่ยทีกูเลี้ยงเลือดมาดีให้กูวิทยาศาสตร์ กูเลี้ยงเลือดมาอย่างเก่งให้กูนั่งเพื่อวิทยาศาสตร์ พอกูซิงอกซิงแงกกู <laughs> ต้องเล่น value <laughs> เอ้ยอิง Shadow Heavenly เฮ้ยผมได้เงินจากอะไรอ่ะอ๋อ item ไอ้นี่ <laughs> กูเดียน <laughs> นี่ตลกอิง Shadow Heavenly ว้าว เพราะว่าผมต้องการให้ Volibear มี tattoo ใช่ไหม ผมเลยต้องการเหล่า Heavenly
Show some respect.
ไม่เอา Heavenly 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 มีใครอีกว่า Heavenly อ่ะ ล็อกกัด
They should bow.
ไม่เดี๋ยวอิงเหลือ3อิงจะเล่นแค่3พอ อิงก็ต้องเป็นเซนนา Volibear ใน Heavenly มีใครมี Bruiser กับวาเดนปะวะ เบเฮมอสไม่มีเลยเราเหลือใครก็ได้นะครับงั้นผมเอ้ยหรือผม drop เซนนาวะมีแต่ตัวหลังเหรออ๋อตัวหลังเป็นไอ้นั่นไงตัวหลังเป็นโอเคผมนึกตัวหลังออกแต่ผมนึกชื่อไม่ออก แป๊บนึงนะ หลอนอยู่ไม่เอาอันนี้ ตัวหลังมันชื่อไอ้นั่นน่ะ ชื่อไอ้นั่นน่ะเออชื่อไอ้นั่นแหละ ไม่ใช่ไคสาไม่ใช่ไคสาโลเวล7ที่อะไรไคสานี่เจอแล้ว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 โซลกะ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 โลเวล7คุณอย่าไปหวัง4 บาทดีน้อง อะไรอ่ะได้รับ5 บาทแบบสุ่ม ไอ้นี่4 บาท2 ดาวไม่เอา อันนี้เปิด item เคเวนลี่เอ้ยเปิด item ไอเนี่ยน่าสนใจปะเอาไปให้โซลกะ What เชื่อแล้วผมมีฟูรี่2 อัน การโจมตีครั้งที่3จะยิงลูกดอก เฮ้ย อันนี้ให้ Volibear เหรอ ให้ผมว่าฟูรี่นี่อีกอันหนึ่งอันนี้โซกะ เฮ้ยเชี่ยบอร์ดเต็ม ผมไม่เล่นใคร ผมไม่เล่นเซนนา นี้ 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 แล้วก็ทำอะไรต่อ โลต่อ โซกะ คอมจบยังวะ คอมจบแค่นี้นี่หว่า ถ้างั้นคาซิกไม่เล่นใช่ไหมโซลกะเล่น ที่เหลือต้อง3 ดาวทั้งหมดอ่ะ ซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ เอามาไฟออกไปก่อน เอาแจ็คออกไปก่อน เคลียร์หน้า เอาใครออก คือตัว1 บาทผมไม่เน้น3 ดาวใช่ไหมเนี่ยผมต้องเนโกะ3เคลียร์หน้า3 Volibear 3ไม่เอาโซลกะสวย เฮ้ย แล้วโซลกะข้างล่าง2 ดาว ไอ้เหี้ย
You forgot to bow.
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนกัน เอาไรเทมมา อ๋อโอเคโอเค ต้องเอาขึ้นลงใหม่
What's this?
ยังดีนะไม่ยังวนมาให้โซลกะ6เนโกะ6
Your ancestors will feel this.
กี้มีไคสะแต่เราไม่เอาอยู่แล้วปะเราเล่นแค่บอร์ดนี้
Stand back.
มีไคสะอีกแล้ว
Big strong Nico coming through.
เชี่ยโรมันจัดเลยว่ะ เอทอกอยู่ไหนเอทอกไม่มีเอทอกจะ3นะนี่เอทอกขาด1นี่ว่าเอทอกขาด1เอทอกขาด1เอทอกจะ3แล้ว เอาไรเทมไปไหนอะ อาโลฟูรี่ผมไปไหน คนดู เอ้ยเลิก bug หน่อยน้องเลิก bug หน่อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอทอกเอทอกเมื่อกี้ผมดึง Volibear ขึ้นลงใหม่แล้วมันก็มา2 อันแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันหายไปไหนกันนึงอะ หยิบ Volibear ก็ได้ Volibear 2 ดาวเออ Volibear 2 ดาว แปลว่าถ้าได้ชิ้นเดียวจะ bug หายไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมัน bug augment เฮียเนี่ยมัน bug อยู่ ไม่ยอมแก้สักทีไม่เกี่ยวว่าได้ชิ้นเดียวกันแล้วจะหาย ผม roll กัน เอทอกเต็ม bench น่ะเฮีย เนโกะขาด 1
Stand back. Big strong Nico coming through.
โห Volibear ผมต้องขายใครอ่ะ ขายเอทอก โซลกะ หมดแล้ว คิโซกะ คนไม่ได้เล่นอิงชาโดก็หายยาวเลยเลยสิไม่ทราบครับมันเป็นบั๊กอ่ะเขายังไม่ได้แก้ ผมก็นึกว่าวันนี้แก้มาแล้วเพราะผมเห็นคนหยิบมาหน้าเนี้ยฟูอันเนี้ยผมเลยหยิบมาอีกอันหนึ่ง นั่นก็ยังไม่แก้เหมือนเดิมสัตว์ กูนึกว่าแก้แล้ว โซลกะขาด1ครับ เนโกะขาด1ซื้อแล้วได้เลือดถาวรเอาเร็วจะโล ชื่อ Volibear มาอีก เนโกะ ขอบคุณครับ เสียตังค์หมดแล้ว ได้แล้ว3ดาวเพราะผมลงขึ้นลง Volibear ใหม่ดิ คือไงเข้าเฟสสู้แล้วหายเหรอโง่เกินนะดิเหี้ยถ้างั้นอะโซกะขาด1ต้องโซกะ3กับเนโกะ3มาเดี๋ยวค่อยขึ้นเลเวลเอท็อกนี่จากจะ3ดาวกูต้องมานั่งขาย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 หายปะตอนเริ่มปุ๊บเอ้าหายปะ โน หายต่อหน้าต่อตาเลย เชี่ยอะไรวะ กลายเป็นว่าผมเสีย augment ฟรีไปอันหนึ่ง เว้ย นี่ผมเสีย augment ฟรีไปอันหนึ่งอะแม่งเวล9กันหมดแล้วเนี่ย3ดาวเหมือนเนโกะไม่3ผมสู้ไม่ได้ปะ มานั่งโลเนโกะใหม่เนี่ยจากจะ3ดาวลองใส่ตัวอื่นดูใส่ใครอ่ะใส่อิงชาโดเหมือนกันน่ะเหรอ เดี๋ยวลองใส่อิงชาโดอุ้ยเชี่ยมันให้เนโกะมาผมครับ เนโกะอันนี้ ผมว่าถ้าลองใส่ต้องลองใส่อิงชาโดเหมือนกันเว้ยเอาเฮียไม่ใช่ ใส่นี่ใส่นี่ โอ้ผมขึ้นเวลไม่ได้ว่ะ70 บาทอะ โซกาชิ้นสุดท้ายผมจะใส่ฮอตนะหายปะ เอ้าไม่หายควายช่างแม่งอะ ก็คือใส่อิงชาโดอะไม่หาย เฮ้ยหายนี่ไง ไม่หายก็เฮียแล้ว ไอ้สัส แล้วกูจะรู้ได้ไงไหนของจริงอันไหนของป้อมมา คนดูแล้วไหนโอ้แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ <laughs> น้องเกมเคยขึ้นเวล9ได้แล้ว ไอ้เหี้ยแล้วผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะ โอเคเหลืออันเดียวละสัตว์ เหลืออันเดียวละตอนนี้เหลืออันเดียวแล้วเนี่ยเหลืออันเดียวละอ๋อตอนนี้หายไปเลย ตอนนี้หายไปเลยครับตอนนี้คือเหลืออันเดียวแล้วแบบอันเดียวเลยอ่ะไป Heavenly Ink Shadow Volibear 3ดาว ปับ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 ไอเชี่ยอูเดียจะมาสู้ Volibear เหรออุ้ยเหี้ยมันสู้ Volibear ได้ดิ โอโซกา3ไม่ทำเลยคือเชื่อถ้าผมมีอิงชาโดจากโซกาผมเก่งไงเด ผมไม่มีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่เว่ยกำลังระเบิดโดนเรา <laughs> จะได้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตายไปน้อง top four ผมขาดใครวะขาดเซนนาไม่ก็อูเดีย ไม่ก็เติมเฮเวนลี่
Monsters are everywhere.
4 บาทไม่มีตังค์อ่ะผมขายไปก็ไม่ได้ตังค์นะครับแค่ผมเกลียดแบบนี้มากเลยว่ะผมขายแจ็คไปผมก็ซื้อเว่ยไม่ได้ต่อให้ครับพี่ใช้2 อัน มา โอเคเราได้คลิป Volibear ละ Volibear รีโล เฮเวนลี่อิงชาโด เฮ้อ จ้อจ้อ โอ้ยซีซีอะไรไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยหนองเลิกซีซีดิอุ้ยเหี้ยโสกาแรงสัตว์อุ้ยเกือบฆ่าได้ ผมซื้อ0 บาทนี่หว่าเอาทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ ยังไม่แก้บั๊กอีกหรอ
Spirit, reveal our way.
คือกูต้องมีอย่างน้อย5 บาท โอ้ยคนดูผมอยู่ที่ไหนวะ ผมอยู่ที่ไหนไอ้เหี้ยทุกที่มีแต่บั๊ก โอ้คือผมต้องมีตังค์อย่างน้อย5 บาท Holy fucking shit เฮ้ยผมอยากเติมไอ้นี่อ่ะเติม อิงมันเล่น3อยู่แล้วใช่ไหมครับเติมนี้ เติม นี้
This is necessary.
ไคสา2เนี่ยกูซื้อไคสาไม่ได้ด้วย ทำไมผมถึงซื้อไคสาไม่ได้ คำถาม การซื้อ unit ของคุณตอนนี้จะมีราคา0 ทองและได้รับ0 ทอง เฮ้ย ทำไมผมถึงซื้อไคสาไม่ได้ ยังโง่จัด วิ Volibear ตายอีกแล้ว โอ้ย ผมต้องล็อก shop นี้แล้วเนี่ยลงเล่นไคสา2 ดาวแทนพี่ไม่มีต้นทุนครับ แล้วคือกูขายกูก็ไม่ได้ตังค์คืน เย็ดคก ไลเว่นกับไซย่าลากัน แล้วก็ซื้อไม่ได้น้อง เฮ้ย มันใช่หรอ ไอ้เหี้ย ก็คือห้ามโลเหลือ0 บาทอะ ต้องโลแบบเหลือ10 บาทอะเพราะ10 บาทอย่างน้อยมีตังค์ซื้อทุกตัว นี่มันใช่ไหมเนี่ยหนองเกม โอ้ สรุปตอนนี้พี่เหลือกี่ augment ครับ ไอ้เหี้ย
Your ancestors will.
2 ดาว ไอ้3 ดาวเราต้องเอาลงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมีแต่ bug แต่อยากเอาลงอ่ะ Volibear มันเท่ดิเท่อยู่เท่อยู่นานๆมานั่งเล่นพี่ Volibear ที่เหลือมันถ้าจะบอร์ด legendary บอร์ดกันหมดแล้วมั้ง สู้ไม่ได้อะสู้กับ augment ตัวเอง คือผมต้องเหลือ10 บาทตลอดเวลาครับ ถ้าให้ดูดีหน่อย ผมไม่มีติ๊กช็อตใช่ไหมผมต้องการไซยาลากันไม่ก็วูคง
Wouldn't wish my fate on anybody.
เนี่ยกูต้องเหลือเนี่ย10 บาทเอ้ยแต่ลงเลเว่นได้นี่
Past.
ลงเลเว่นได้ฮิวกับทีมขึ้นมา ไม่เหลือ10 บาทก็ต้องเหลือ5 บาท มีอยู่แค่นั้นนะ Volibear เซตนี้เรียกหมีหรือเสือเออวะ <laughs> มันเป็น สมี เป็นหมีเป็นหมีเป็น skin เฉย สมี สมีอย่าโดนดีๆไปพักเลย ว้า วิที่เกือบไหว JGG ต้องมีอะไรวะผมว่า Sniper Force ไม่เก่งคุณซูเก่งละคุณซูเก่งละต้องเป็นดูดเลือด2 อันคุณซูเก่งแล้วครับเป็นไอ้นี่ปะผมให้อีกภาพหนึ่ง คือเกมเนี้ย ผมเห็นศักยภาพ Volibear นะ ต่อให้เราจะเจอบอร์ด legend นะแต่ว่าผมเห็นศักยภาพ Volibear นะ ผมให้ไอ้นี่ผมให้เทมอันนี้คุณซู Quicksilver Bloodthirster อ่ะแล้วเล่น Duelist 6เล่น Duelist 6แล้ว Duelist 6มันเติม Ink Shadow ได้ป่าวะ6 7 8อ่ะได้คุณเล่นเลเวล8นะครับเล่นเลเวล8เราเล่น Duelist 6แล้ว Ink Shadow 3แล้วแต่ว่าเกมที่คุณเล่น Volibear คุณควรจะหาตาคุณควรจะดูก่อนนะครับว่า Ink Shadow คุณได้อะไร ก็คือ Ink Shadow แทบจะเล่นได้หมดเลยยกเว้นของแท้งนะครับยกเว้นอะไรที่เป็นแบบตีแล้วได้โล่กับตีแล้วดูดเลือดอ่ะสองอันนั้นอ่ะนอกนั้นเล่นได้หมดพุ่ง stun ก็เล่นได้ takedown ได้ attack speed ก็เล่นได้ตัด heal ก็เล่นได้มีอะไรอีกอะตี3 ครั้งแล้วมันเหมือนลูนันก็เล่นได้เล่นได้หมดเลยถ้าพี่มี tattoo ให้สุรกะเล่นได้ครับ ผมหยิบมาแล้วอะดิ ผมหยิบมาแล้วดิ <laughs> ผมไม่มีอะดิ หยิบ3ใช้1
ตัวแฟชั่นแบบ MTV เป็นสมาชิกชาว VCD แต่โลกจะ